บทที่เจ็ดสิบห้า เมตตาธรรม ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย ท่านจะต้องทำความเข้าใจกระบวนการทั้งหมดเสียก่อน มิเช่นนั้น ท่านอาจจะยังมีความลังเลสงสัย อันเกิดจากความไม่กระจ่างแจ้ง ที่ฉันได้อธิบายให้ฟังในเบื้องต้น พระพุทธเจ้าเกริ่น อะไรคือกระบวนการทั้งหมดขอรับ โมคราชดาบสถามต่อ กระบวนการทั้งหมดที่ท่านต้องรู้ คือดวงจิตวิญญาณที่ดำรงอยู่ในมหาจักรวาลนี้ ประกอบด้วยรูปธรรมที่มีจิตวิญญาณอยู่สองกลุ่มคือ กลุ่มที่หนึ่ง คือจิตวิญญาณที่ดำรงอยู่ทั่วไปในมหาจักรวาล ดวงจิตกลุ่มนี้จะประจำอยู่ณจุดสำคัญสำคัญในตำแหน่งต่างๆที่เป็นศูนย์กลางของดาราจักรน้อยใหญ่ เพื่อทำหน้าที่ให้วัฏจักรของดาราจักรนั้นๆเกิดความสมดุลและสามารถดำรงอยู่ได้ ดวงจิตวิญญาณเหล่านี้มีอิสระไม่อยู่ภายใต้ข้อกำหนดใดๆ ยกเว้นข้อกำหนดกลางของมหาจักรวาล ส่วนกลุ่มที่สอง คือดวงจิตที่อาสามาเกิดบนโลกนี้ ซึ่งเธอจำเป็นต้องรู้ด้วยว่า โลกธาตุแห่งนี้คือศูนย์กลางที่ทำหน้าที่ ค้ำจุนมหาจักรวาล อันประกอบด้วยดาราจักรน้อยใหญ่นับล้านล้านดาราจักร ให้ดำรงอยู่เป็นวัฏจักร ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นแกนของกงล้อแห่งจักรวาล และดวงจิตวิญญาณที่อาสามาเกิดบนโลกธาตุแห่งนี้ จะต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์จำเพาะที่ไม่เหมือนกับที่ใดในมหาจักรวาล โดยก่อนจะมาเกิด เขาได้ยอมรับกฎเกณฑ์จำเพาะเหล่านี้ แล้วว่าจะต้องมาทำอะไร และหากไม่สามารถทำตามกฎเกณฑ์นั้นจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งหน้าที่ของดวงจิตที่อาสามาเกิดนั้น คือ หนึ่ง มาเพื่อรับรู้โลก มาเพื่อชื่นชมประดิษฐกรรมของพระเจ้า ว่ามันงดงามวิจิตรตระการตาและชาญฉลาดขนาดไหน มาเพื่อจะมีประสบการณ์ต่างๆบนโลก และมาเพื่อดำรงอยู่เป็นมนุษย์อันประเสริฐบนโลกใบนี้ สอง มาเพื่อรักษาให้โลกดำรงอยู่ ซึ่งหนึ่งในหน้าที่การมารักษานั้นคือ การสร้างอานุภาพแห่งความรัก ความเมตตา มอบให้กับโลก ด้วยเงื่อนไขที่ยากง่ายแตกต่างกัน ซึ่งแต่ละคนต่างกำหนดกันขึ้นมาเอง เพื่อทำให้เกิดอานุภาพแห่งความเมตตา ซึ่งอานุภาพนี้จะทำให้โลกเกิดความสมดุล นี่จึงเป็นสาเหตุให้เกิดเงื่อนไข และบทบาทแห่งความเกลียดชัง ที่จะต้องใช้อำนาจจิตสูงสุด ในการเปลี่ยนให้กลายเป็นอานุภาพแห่งความรัก ความเมตตาให้จงได้ หรือเรียกรวมส่วนนี้ว่ามาเพื่อแสดงออกอันประเสริฐ และข้อที่สาม คือดวงจิตนั้น อาสามาเพื่อที่จะสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่าง ให้อุบัติขึ้นบนโลกใบนี้ และสิ่งที่จะสร้างสรรค์นั้น จะต้องอุดมไปด้วยความประเสริฐ ที่มีปัจจัยมาจากความทั้งสองข้อข้างต้น หากเขาสิ้นอายุขัยไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำหน้าที่สร้างสรรค์สิ่งประเสริฐนี้ให้สมบูรณ์ เขาจะไม่สามารถออกจากกฎเกณฑ์จำเพาะนี้ได้ จิตของเขา จะยังตกค้างอยู่ที่นี่ ซึ่งการตกค้างนี้มีหลายประเภท ตกค้างเพราะต้องกลับมาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างให้ถูกต้อง ตกค้างเพราะไม่สามารถปลดปล่อยคลื่นความรักออกมาได้ตามที่สัญญาไว้ ตกค้างเพราะยังยึดถือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตกค้างเพราะยังไม่ได้สร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างตามที่ตนตั้งใจไว้ เมื่อเกิดปัญหาการตกค้างของจิตวิญญาณมากขึ้น เขาจึงถูกกักขังในมิติต่างๆ ที่อยู่นอกเหนือโลกกายภาพ ที่สามารถสัมผัสรู้ ดู เห็นได้ เช่น หากเขามีจิตใจขุ่นมัว เมื่อเขาตายไป เขาก็จะไปพักในที่ที่มีแต่ความขุ่นมัว ตามมโนคติของตนเอง หากเขามีจิตใจดี ยึดถือในความดีงาม หรือต้องการได้รับผล จากความดีที่เขาทำ เขาก็จะได้ไปพัก ในที่ที่มีแต่ความรื่นรม สุขใจ ตามที่จิตเขาปรารถนา โดยปราศจากเงื่อนไข หรือบททดสอบให้เขาต้องแสดงความเมตตา เพื่อรอวันเวลาที่เหมาะสมกับทั้งคู่กรณี และเงื่อนไขตามสถานการณ์ที่จะมาบรรจบกัน เขาจึงจะได้รับอนุญาตให้มาเกิดเป็นกายภาพใหม่อีกครั้ง และถ้าเขายังไม่สามารถทำหน้าที่ได้ตามที่ตั้งใจไว้อีก เขาก็จะต้องไปพักในที่ต่างๆเหล่านั้นอีก ดังนั้นโลกของเธอเวลานี้จึงเป็นโลกที่เต็มไปด้วยดวงจิตวิญญาณตกค้างสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะมีแต่การเติมดวงจิตใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ เนื่องจากโลกต้องการพลังความรัก ความเมตตาจำนวนมาก ซึ่งดวงจิตวิญญาณเก่าๆ ที่ทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์ ก็ถูกพักไว้ในมิติต่างๆ ที่เปรียบเสมือนกรงขังใสๆ ที่เขาเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังโดนขัง แต่ดวงจิตทั่วทั้งจักรวาลรู้ และเห็น แต่ไม่อาจจะช่วยอะไรได้ ฉันจึงขอตอบคำถามที่เธอถามฉันว่า จิตวิญญาณที่เป็นเปรต อสุรกาย ดวงจิตที่ล่องลอยเป็นสัมภเวสี หรือจิตวิญญาณที่ยึดถือความดีงามในภพภูมิต่างๆ ก็ยังไม่สามารถบรรลุสัจธรรมได้ เพราะดวงจิตเหล่านั้นยังอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์จำเพาะของโลก ส่วนดวงจิตวิญญาณอื่นๆทั่วไปที่อยู่นอกระบบ เขาอยู่ในสภาวะเฉกเช่นการบรรลุธรรมอยู่แล้ว เขาจึงไม่จำเป็นต้องพยายามบรรลุอีก ทางเดียวที่จิตวิญญาณเหล่านี้จะสามารถเป็นอิสระจากกฎจำเพาะได้ เขาจะต้องย้อนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์กายภาพใหม่ และต้องมาแสดงความรัก ความเมตตาให้ได้กับทุกๆเงื่อนไขที่เกิดขึ้นกับเขาบนโลกกายภาพเท่านั้น หรือเรียกย่อๆว่ามาแก้ไข และในขณะที่กำลังแก้ไขอยู่นั้น เขาก็สามารถทำหน้าที่สร้างอานุภาพแห่งความรักไปด้วย เพราะตัวเธอทุกคนคือเครื่องกำเนิดอานุภาพแห่งความเมตตา ที่จะช่วยค้ำจุนโลกใบนี้ให้ดำรงอยู่ได้ นับจากนี้ ขอให้เธอระลึกไว้เสมอว่า เมตตาธรรมเท่านั้นที่สามารถค้ำจุนโลก เมื่อเธอทั้งหลายทำหน้าที่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ด้วยการนำของวิญญาณพุทธะที่เป็นจิตละเอียด ให้ปรากฏออกมาเป็นการกระทำอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านดวงจิตของกายหยาบ เป็นดั่งฟางเชื่องสองตัวที่รักสันติ มาช่วยกันทำหน้าที่หมุนกงล้อแห่งจักรวาลให้เกิดเป็นวัฏจักร นับจากนี้เธอจะได้ชื่อว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ไม่ใช่ความบริสุทธิ์ที่เกิดจากความว่างแบบเฉยๆ โดยไม่ทำสิ่งใดเลย แต่มันคือความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการปลดเปลื้องพันธนาการที่ร้อยรัดเธอมาอย่างยาวนาน ความบริสุทธิ์ที่เกิดจากความรัก ความปรารถนาดีอย่างจริงใจ ไร้สิ่งแอบแฝง ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะทำเช่นนี้ได้ จะต้องมีคุณสมบัติอีกสองประการคู่กัน หนึ่งคือการรักษาความรักความเมตตาให้หนักแน่นมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง มันคือกระบวนการที่เธอต้องหมั่นสำรวจความคิดของเธอ ว่าเธอยังดำรงอยู่ในความปรารถนาดีอย่างจริงใจอยู่หรือไม่ มันคือความตั้งมั่น หรือเรียกสั้นๆว่าสมาธิ และสองคือความเข้าใจในเงื่อนไขต่างๆ คือการเห็นทุกสรรพสิ่งตามความเป็นจริง การเห็นทุกอย่างในแบบที่มันเป็น โดยไม่แบ่งแยก ไม่ตัดสิน หรือเรียกสั้นๆว่า ปัญญา เมื่อเกิดกระบวนการทั้งสองนี้แล้ว จะนำไปสู่การแสดงออก อันประกอบด้วยความเมตตาได้อย่างสร้างสรรค์ เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น สามารถปลดเปลื้องภารกรรมทั้งหมด ที่เธอเขียนกันขึ้นมาได้ในที่สุด เมื่อเธอปลดเปลื้องมันจนหมดสิ้นแล้ว สภาวะแห่งความบริสุทธิ์ก็จะเกิดขึ้นกับเธอ โดยที่เธอไม่ต้องพยายามกดทับ ยับยั้ง การสัมผัสรับรู้ใดๆเลย ดูก่อน ท่านผู้เจริญทั้งหลาย บัดนี้ฉันรู้ว่าการบรรลุสัจธรรม หรือการเข้าสู่สภาวะนิพพานนั้น ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับพวกเธออีกต่อไป เพราะเธอได้รู้ขั้นตอนและวิธีการทั้งหมดแล้ว ที่เหลือเพียงแค่เธอนำไปลงมือปฏิบัติ และพิสูจน์ให้เกิดผลด้วยตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสภาวะ ที่เธอจะรู้สึกถึงการเป็นพุทธะ ซึ่งเป็นทั้งจุดเริ่มต้น และปลายทางสูงสุด เป็นต้นกำเนิดดวงจิตวิญญาณที่เราทุกคนจำเป็นต้องกลับไปเป็น และนี่คือวิธีที่ลัดสั้นที่สุด เป็นวิธีที่ไม่ต้องผ่านขั้นตอนตามลำดับขั้นใดๆ เพียงแค่เธอรู้สึกถึงการเป็นให้คงอยู่กับเธอตลอดไป ซึ่งตัวฉันก็คือภาพหนึ่งของพุทธะ ที่กำลังปรากฏให้เธอเห็น และความรู้สึกนี้ก็สามารถเกิดขึ้นกับเธอได้ เพราะเธอก็คือภาพหนึ่งของพระเจ้าด้วยเช่นกัน เธอสามารถทำได้ทันที โดยไม่ต้องรอให้ตายก่อน และเมื่อจิตสำนึกของเธอรู้สึกถึงการเป็นพุทธะ ได้ตลอดเวลาแล้ว เวลาที่เธอตาย หรือเวลาที่เธอเหลือแต่จิตวิญญาณ เมื่อนั้นปลายทางของเธอก็ไม่ใช่ที่ไหน นอกจากที่ที่เธอรู้สึกว่าเธอเป็น หากบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ตัดสินใจที่จะเป็นช่างไม้ เมื่อเขาลงมือทำงานไม้ด้วยตัวเองทุกวันซ้ำๆ เขาย่อมชำนาญและมีความรู้ด้านช่างไม้มากขึ้นมากขึ้น ความรู้นั้นๆก็จะละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นมากขึ้น งานไม้ของเขาก็จะประณีตมากขึ้นมากขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้น หากเธอตัดสินใจที่จะรู้สึกถึงการเป็นจิตพุทธะได้อย่างแท้จริง เมื่อเธอลงมือทำและแสดงออกด้วยจิตพุทธะ เธอจะชำนาญและมีความรู้ด้านการเป็นจิตพุทธะมากขึ้นมากขึ้น ปรากฏการณ์จากการเป็นจิตพุทธะก็จะละเอียดลึกซึ้งและประณีตมากขึ้นมากขึ้น